สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ก็มาทักทายอีกแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้จะเป็นชุดผ้าไหมสำเร็จรูปพร้อมสวมใส่ได้เลยนะคะ ใส่ปุ๊บเป็นคุณนายเลยนะคะ เพราะว่าผ้าไหมใครใส่ก็สวยไม่ต้องหาช่างนะคะ เพราะว่าเป็นงานสำเร็จรูปนะคะ ไซส์ 42 ทั้งชุดนะคะ คนที่มีหน้าอก 40 41 ก็ใส่ได้นะคะ ถ้า 42 ก็จะพอดี แต่ถ้าใครชอบแบบพอดีก็ต้องประมาณ 42 แต่อยากให้ใส่แบบสบายๆ ก็ประมาณ 40 41 ก็น่าจะโอเคนะคะ อันนี้แจ้งไว้นะคะ งานผ้าไหมใครใส่ก็สวยนะคะ เป็นงานสำเร็จรูป ใส่แล้วสวยนะคะ เจ้าของงานซื้อมาทีไรไม่เคยเหลือค่ะ สนใจก็สอบถามได้นะคะ ราคานั้น 2,450 บาทนะคะ สวมใส่สบาย ใส่แล้วสวยเก๋ ใส่ออกงานก็ได้นะคะ ทักทายมาได้ค่ะ อยากขายนะคะ ผ้าไหมนั้นเป็นงานที่ทรงคุณค่านะคะ ขอบคุณสำหรับ FC นะคะ ที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากๆ ค่ะ